นี่ครับสองรถแห่ยักษ์คิมเศร้าครับ มื้อนี้เดี๋ยวเก็บตู้ครับเก็บตู้มื้อนี้เอาตู้ซุ้มเก่านะครับซุ้มเก่าซุ้มบ่ได้ใส่จะไปเก็บไว้ อยู่หม่องเก็บตู้ครับ เพราะว่ามันหกเฮียนครับ หลายมันหกเฮียนนี่ครับ บ่ได้ใส่ครับช่วงนี้ ตู้ตั้งแต่เฮ็ดแรกๆรถอีแตนหมดแล้วครับ เดี๋ยวสิเก็บไปไว้ครับ ครับใส่ดอกครับ ดอก JK Audio ครับช่วงนี้ ดอกเจ้าของเองครับ นี่ครับ
อ๋อเตะปักหลุด
อันนี้ก็เสียงกลางใส่ข้างหลังครับใส่สองใบครับ ชงไว้บังเต้นน้ำครับข้างหลัง นะครับใส่หน่วยสองนะครับ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเขาอั่นพ่อสำนันก่อนครับเดี๋ยวเอาใส่หน่วยสองมานี่ครับ เบรกข้างหน้าใส่16ดอกครับ กลาง4ตู้ครับ4ตู้12ดอก นะครับ ตู้ที่ดีครับ เสริมจังหน่อยครับนี่ครับ เอ้ยยังเราใส่ตะแกรงเลยครับ ประมาณนี้ล่ะ ปีนี้รถหน่วยสอง ไปสำหรับเปิดเศร้าครับช่วงนี้ดังแห้งด้วยกันครับ เด่นสดจะเป็นหน่วยหนึ่งซะส่วนหลายครับ ออกยากหน่อยด้วยช่วงนี้ ยังไงได้มันแตกจากเอาน็อตยิงลงไปแล้วดึงขึ้นเอา
เห็นได้
นี่น็อตยิงเลยดึงขึ้นเอานี่น็อตออกไปดิ ผ้าเบิงครับทางหลัง ชึบนี่ครับ ตู้ซุ้มใส่ใส่ข้างหลังครับใส่ข้างหลังตรงนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ ทีมงานครับ มีแต่วัยรุ่นครับ4-5คน
อ๋อให้เราจอ
ชื่อ
วางมันอีกก็ได้ ตอนนี้เป็นออกไงอันนี้ออกง่ายเอานั้นก่อน เดี๋ยวออกง่ายอยู่นี่
ปากโหลดครับตัวนี้ แต่ว่าหน้าตรง
ยัดเทละขางเนี่ยกันได้ว่า
ดึงกันได้เลย
เดี๋ยวเอาแกงมาเสีย เกิด นี่ข้านี่ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยว เอา
ดึงไปดึงไปเออ เอามีดอกความตัวนี้
มีดอก
ว้าวมีหอดดอก <laughs> เออมีดอกส่วนดิ
โอ้ครบเลยตัวนี้
นี่ครับบ่รู้ฮอด
มันบ่หนักมันบ่มีดอก
บ่รู้ฮอดว่ามันมีดอกครับเอาไปเปิดสงกรานต์ตอนนั้นเด้จำได้แล้ว
เออ
แล้วขึ้นเลย
นี่ครับ บ่ละ
เอาเปลี่ยนดอกเป็นดอก
อันนี้เบื้องนี่
เดี๋ยวใส่
ถอดออกมา
สามดอกดีกว่าปะ
ใส่สามดอกละ เอาออก เป็นปากโหลดครับแต่ว่าเฮ็ดหน้าตรงบ่ครับ
เออพอดีตัวนี้เอาว่ารอมีเหลือจากกันบ่
นั่นแหละ เดี๋ยวซื้อมา
ปากโหลดสอง
มาเฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดปากโหลดขายครับเดี๋ยวผู้ใดสนใจสั่งซื้อได้
โอ้ วางกันนะ
นี่ครับ เสียงกลางแต่ก่อนใส่นี่ไปรับงานตั้ง เปิดสงกรานต์เปิดหยังใส่แหลมหัวจรวด88ครับ แล้วก็เสียงกลางเป็น E 200S ครับผมนึกว่าผมขายไปแล้วแต่มันยังเหลือในตู้อยู่แสดงว่า บ่ได้เบิ่งครับ ก็สิถอดทิ่มไว้ขายนะครับช่วงนี้ ใช้ดอกแล้วต่อสายครับ เสียงเบียด ขอดไว้น้ำเด้อบวกลบ เอาดีๆเด้อ นี่ซุ่มนี่ อย่าให้มันถือโค้งมันเด้อถือโค้งมันสิมีผลเสียกับไว้
ตัดเครื่องครับ
ตัดเครื่อง ทีมงานครับ ยกตู้ครับเอาตู้ไปเก็บ
เอาดาเขา
ยาวยาวยาว มาเลยมาเลย หักกลับมาหักกลับมา มาอีกมาอีก เออมาเลย อีกหักต่อหักต่อ ว่าทำนี่ก็ได้
สงกรานต์ได้รับพี่น้อง
แจ็คกี้ซานกำลังเก็บครับไม่ต้องเอาไปขึ้นไปได้แจ็คมันเบิดอยู่6ตู้นึงไหม ทีมงานครับนี่ นุกเกอร์ครับ นุกเกอร์แล้วก็เอินซ่าแนวแล้วก็แจ็คกี้ซานครับ นกซอย ตู้ซุ้มนี่แหละครับ ของเต็มอาญาครับต้องได้เก็บของออกก่อนครับนี่6ครับผมมีหงอยู่รถแห่จอด2คัน
ล้างขึ้นมาตู้นี้
บ่เบาครับตรงนี้ โอ้ยฝุ่น
ตู้ไทย
6ใบครับ6ใบไปรับงานสงกรานต์รับงานอย่างยุคนี้ได้กันครับ เพื่อนสะเทือนด้วยกันครับเปิดนั่งนานกันเลย เพราะว่าเป็นระบบสั่น
ว่าได้ใส่ลายออกแล้วนี่
เฮ็ดเอาเลยครับตัวยังมีเตียวขี้ไหลครับ แต่ว่าเสียงโอเคอยู่นะ
ว่าแค่ตามเนี่ย
ปิดขึ้นเลยเลย
พลิกขึ้นเลยบ่ ครับ
เบาๆ ตู้นี่ สามตู้กับว่าสามตู้สูงๆ นั่น
<laughs> เบา นุกเกอร์ว่าเบาแต่นุกเกอร์ยกผู้เดียวก็ได้กันครับ
เดี๋ยวเพิ่ง
นี่ครับ เรียบร้อยครับ หกใบ ได้ชุดตั้งชุดหนึ่งครับที่นี่ เพื่อไปน้ำครับ เป็นเอาเหล็กซุ้มนี่ออกกัน
โอ้ฟ้าว
ซุ้มสีฟ้า
มึงจะฟ้าวขึ้นรถ เรียนไม่ครับ ลงรถ
นี่ครับ ตู้ซุ้มหนึ่งครับ ตู้โบสครับซุ้มนี่ยังบ่ละออกเบิดอยู่ครับ เขาเจ้าจองไว้แล้ว เขาเจ้าเขาละมาเอาเบิด เหลืออยู่สี่ใบ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาได้ 3,000 กว่าบาทครับ เนี่ย นี่เราเอาเหล็กสีน้ำเงินออก มันจังสิบ่ปิ้น ก็เลี้ยงสาม เอาเลี้ยงลายยาวออกมานี่ เขาเอาไว้นอกแล้วแกเขาจะไปขายของห้างเด้ เอาคนลงครับบัดนี้
หกใบ
เอาลายยาวออกไปแล้วแก มันจังบ่สูง โอ้ย เพื่อนปวกกินเลย
อันนั้นตู้ยัง
เห็นไหม
ง่ายบ่ เฮ้ย คนละตู้แล้วมันก็ยังหลาย
เอาอีกลายหนึ่งนะแจ็ค มันจังต่ำ เอาวางลงก่อนเลยจังพลิกเลย
พลิกทางนี้
เอาลงลายนี่แหละ แต่ว่าเอาพลิกอีกลายให้มันได้แปะ
เอาวางลงทางผม
เอาคือบ่ขึ้นรถ
นี่เหรอ เอาท้ายนี่เลย
ผมขี้เอาขึ้นแล้วก็ถือ แล้วก็ปีนลงเทียเดียว
เฮ้ย ถือไล่ ถือไล่ใช่ปะ
ตั้งลายนอนแหม มันยังได้หลายแหม นอนลงแหม
เดี๋ยว เอาของปกขึ้นไป
เพิ่น
โอ้ย
ครับ แล้วแล้วครับ ทั้งตู้โบสทั้งตู้นี่ครับ
โอ้ แต่ตัวเอาสี่ล้อบ่แม่นบ่แก
ไอ้ตู้โบสครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเลยครับ มีสี่ใบครับ
บ่ได้ว่าแล้วเกียร์มัน
ปึ๊บ นี่ครับ โบสออดิโอเทคนิคครับ 21 นิ้วครับ ใบละ 3,500 ครับ รับเองครับ มีหกใบแต่ว่าเขาเจ้าเอาไปแล้วสองเหลือสี่ครับ ตู้ซุมนี้ผมจะไว้รับงานตั้งครับ
ได้มาเอาเอง
ทัดนี่ว่าสิขายท่อนละ1,500หรือเปล่า 1,500หรือ2,500จำบ่ได้ซื้อมา ตอนนี้มันจะกินแน่ละตากฝนไว้ มีขาตั้งมีแนวแขวนครับ
เราหาโน้ต
เดี๋ยวแม่จะมาปลุกหรอก มีผ้า
โอ้เป็นหยังดอกมีแห่ตากฝนแห่
สมัยอัน แห่ตากฝนก็แต่ว่ามันแบบ
ชึบ เรียบร้อยครับเนี่ยพื้นที่เก็บตู้ครับ ผมซื้อไว้แต่ปีก่อนครับ พอๆ สองงานครับ
คาดเป็นยกขึ้นเฮ็ดผาสแลมมุงครับ
โอ้แข็งแรงมันสูงครับ
หาตอกดินไม่ดี
ครับแล้วๆครับ ตู้ได้ลูกเครื่องเมื่อยอยู่บ่
บ่ปานใดมันเบา
มันเบามันบ่เมื่อคืนตู้รถแห่ตู้รถแห่หนักครับ นี่ครับ แล้วๆครับ เดี๋ยวสิกลับบ้านไปครับ ไปเฮ็ดรถแห่ต่อ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีกครับบ่ได้ลงคลิปเป็น2 อาทิตย์แล้วครับก็เลยเฮ็ดลงจักหน่อยครับ พอดีมาเพิ่งได้มาบ้านครับก็เลยเพิ่งได้พาน้องๆเขาเจ้าเฮ็ดครับสิเริ่มเฮ็ดหน่วย 2ครับบัดนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามครับไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ